ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย กลับมาอยู่กับช่อง Sunshine Power Channel กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น Mini World กัน และในวันนี้เราจะมาพาขึ้นเกาะลอยฟ้ากันนั่นเองนะ
อืม
ความสูงก็สวยๆดี อยากรู้ก็ตามขึ้นมาเลย แล้วก็ต้องไต่น้ำขึ้นมาเนาะ ก็จะลำบาก
เพราะว่าจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะเออเกาะลอยฟ้าเนี่ยมันไม่ได้มีน้ำไหลลงมานะทุกคน
สร้างเอง
ใช่
กดกระโดด มันมา
แป๊บหนึ่ง ขอเล็งดีๆก่อน
เดี๋ยวเราตัดฉากตอนขึ้นไปเลยดีกว่านะ มันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลามากเกินไปเนาะ
โอ้ยล่วง
โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันข้างบนอีกทีนะ
เดี๋ยว ไม่นี่เราจะทำให้ทุกคนดู
วิธีขึ้นนะเนาะ
I believe I can fly
มอง มองข้างบนด้วยก็ดี เพราะว่าเดี๋ยวต้องเข้ารู
อย่าพึ่งนะ
ยังไม่ได้ขุด
ทำไมเนี่ย เหมือนเหมือนเอ่อ
มันสูงสูง
อากาศหายใจมัน
ไม่มี
เออ
ก็เราอยู่งั้นไงดีแล้ว ยิ่งไม่มียิ่งดี
เราฮุบเข้าไปเลยปะ ไปทางซ้ายเลยนะ
อือฮึ
เสียวเสียว
เดินหน้า
เดินหน้าเหรอ
อือฮึ
เดินเลยปะ
ใช่
ตอนเนี้ยนะ
ใช่
เอายัง
โอเค
ซ้ายขวา
ซ้ายหยุด ซ้าย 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 แล้วหยุด หยุด หยุดแค่นั้น โอเค แล้วก็ โอเค ตอน ตอนนี้ก็ขึ้นตามบันไดขึ้นมาเลย เสียวเนี่ย ข้างบนเนี่ย เดี๋ยว อย่าเลย อย่าเลย นี่พาผู้ชมมาดูแร่
โอ้
แร่ที่หายากใน Mini World พอๆกับเพชรเลย มา พามาดู ก็จะเป็นแร่ไทเทเนียม
ว้าว
เราต้องใช้ที่ขุดเหล็กขุดเท่านั้น มิฉะนั้นมันจะหาย ถ้าเราใช้ที่ขุดหิน ขุดทีเดียวคือหาย
ถึงว่าหาย
เดี๋ยวนั่นเมฆใช่ไหม นั่นเมฆใช่ไหม
ไหนเมฆ
น่ะ สีขาวๆอยู่ข้างล่างนะเห็นไหมนะมันกำลังจะแตก
เก็บสิเก็บสิเก็บเลย
ก็ลงไปเก็บ ลงลงไปเก็บ
มันลงยังไงมันไม่โดน
โอเคออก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 มา ออกมา ออกมา
เสียวอะ
นี้ได้เลย
อ๋อแต่ข้างล่างมันเป็นดินไม่เป็นไร
อ๋อสะดุ้งนึกว่าแบบจะจะหลุด อันนี้เราล่วง
เก็บสิ
มันก็จะเขียนว่าแร่โลหะผสมไทเทเนียมอะเนาะ
เอาละ ทำไมเธอช้าจังอะเราทำให้ไหมมาหลบ
จะเสร็จแล้วแป๊บนึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
โอเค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 
ตอนนี้ก็พาผู้ชมมาสำรวจแมปอื่นกัน อ่าขึ้นไม่ได้ ไม่มีบอก
อ่ะเนี่ย
ต่อให้หน่อย
เอาหลบนะ
อือหือหลบแล้ว เอ๊ะ แป๊บหนึ่งขอเก็บแร่ไทเทเนียมก่อน เก็บมาสิ
ทุกคนเรามีต้นพีชอยู่ข้างล่างด้วยนะนี่คือไม่ใช่ซากุระนะมันคือต้นพีชตอนแรกเรานึกว่าเป็นซากุระ
ใช่
เพราะว่าตอนแรกอะเราเขาเรียกอะไรนะเหมือนเก็บลูกมันไปจากด่านลอยฟ้าฝั่งนู้นตรงนู้นอะใช่
ไกลมาก เราไปเก็บเกาะลอยฟ้าเล็กๆกันเนาะทำไมเก็บแร่ไทเทเนียมไม่ได้เนี่ยลงมาเก็บให้หน่อยสิ
เสร็จยัง เอาขึ้นมาสิ
ขึ้นมา ขึ้นมา มันกระโดดขึ้นยากกันหน่อยนะเพราะว่า
เนี่ยต้นนี้มันสวยมากเลยเดี๋ยวจะพาไปดูตรงบ้านเรานะเราปลูกกันแบบเยอะมากเลยตอนเนี้ย
อ่ะลงไปเก็บข้างล่างให้หน่อย ดอกไม้เยอะมากนะเนี่ยข้างบนเนี่ย
มีดอกไม้แปลกๆเต็มเลยเดี๋ยวจะเก็บลงไปข้างล่างด้วย
เอ้าทำไมเก็บได้ ได้เวลาใช้พลังวิเศษแล้วสินะ พลังวิเศษตัดต้นไม้
อ่ะปิดไว้
กันล่วง
ใช่ เราพกมาแค่นี้แหละดินอะ
เรา ถ้าเราใช้ขวานเหล็กเราจะสามารถใช้พลังวิเศษตัดไม้ได้
อันนี้ต้นนี้นี่ทุกคนดูต้นนี้ก็จะแบบ
แปลกๆนิดนึงเราไม่เคยเจอ
เออมันมันสวยอะเราไม่เคยเจอจริงๆใช่หรือว่าเคยแล้ว
เราเราอาจจะ
ด้าดอกกล้านภูต้องไปดูในหีบอีกทีนึงว่า
คิดว่าเรายังไม่เคยเจอ
อุ้ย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 เสียวเลยเกือบหล่นนะเมื่อกี้ทุกคน ดูดิ
อ่ะเข้าใจแล้วทำไมเก็บของไม่ได้
ทำไม
ของเต็ม
เนี่ยอยากเก็บตรงเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูพื้นข้างล่าง ดูข้างล่างตัวเอง
เอ้ย มันเป็นเมฆแตกแล้วตึง แสดงว่าเราเก็บได้ปะ เราเก็บได้ปะจริงๆอะ
อืม เราเก็บได้
มันคืออะไรอะ
มันคือผงพิกเซล
ผงพิกเซลอะไรผงพิกเซลในป่าคนละอย่างเลยอันนี้มัน
มันก็ผงพิกเซลเหมือนกัน มัน drop เหมือนกันเลย
เหรอ ให้เอาปะ แล้วเนี่ยเราทำได้อยู่นะ
อืมเราขุด ขุด ขุดเลยก็ได้ ขุด
ขุดตรงตรงนี้เหรอ
อือฮึ
เนี่ยนะ
ใช่
แล้วใครเก็บอ่ะ
อืม ไม่ ไม่ต้องเก็บหรอก เดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวเมฆมันก็แตกเองอะ
ไม่ใช่แล้วเราจะลงไปเอาข้างล่างเหรอ
ไม่ เดี๋ยวเมฆมันจะแตกเอง เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องลงมาอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเราจะสร้างบ้านอยู่ข้างบนนี้ตลอดกาลสักหน่อย โอเคทุกคน เราจะมีอะไรจะมาบอกนะ ก็คือ
มันไม่มีอะไร
เกาะลอยฟ้าเนี่ย มันจะมีโอกาส มันจะมีโอกาสมีนกยักษ์เกิดด้วย ซึ่งนกยักษ์ตัวนี้เราก็เคยเจอกันมาแล้ว
ดูดิทุกคนเราอยากได้จังแต่ว่าเราฮะ
ขุดเลย ขุดเลย ขุดจากระยะไกลนะ
เอาเหรอ
นั่นแหละ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันก็ลวงไปแล้ว
ไม่เป็นไรได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เดี๋ยวค่อยลงไปดู
เดินเดินเดิน เดินดีๆ
เก็บข้าวไปด้วย
โอ้ นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย ถ้าไม่กดชิปนี่คือลาเลยนะเนี่ย เนี่ย อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย เสียว หลบก่อน หลบก่อนดีกว่า หลบก่อนดีกว่า อยู่บนเกาะลอยฟ้าก็จะแบบเสียวๆนิดนึงอะเนาะ
ใช่ เราได้นี่เราขุดได้ด้วยนะทุกคน ได้ปะ เฮ้ย หรือต้องต่อตัวขึ้นไป
คนใจกล้าเขาก็จะเดินแล้วก็ย้อนกลับอะเนาะ เอาไงเอากัน ควับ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  มีใครเห็นไหม
อืม เมื่อกี้ได้ ไม่ได้
มันลงมาข้างล่างหรือเปล่า
มันแฟบลงมาเป็นก้อนเลยนะเมื่อกี้
นั่นไงนกยักษ์ นั่นไงนกยักษ์ ฉันเห็นมาแล้ว ฉันเห็นนกยักษ์แล้ว เดิน เดินมา เดินมา นี่นกยักษ์ ทุกคนไม่ต้องห่วงไม่เป็นไร ผมมีเลเวล
ล่วงไปแล้วจ้า ไหนอะนกยักษ์อะ
นู่นไง อยู่ตรงเมฆเนี่ย เดิน เดิน เดินมาอีก เดินมาอีก เดินหลบมาทางเนี้ย
<coughs> อ๋อ นี่ทุกคนนกยักษ์แต่เราเคยยิงมันมีแค่เอ่อขนนกแค่นั้นเลยอย่างอื่นไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันมีสองตัวเลยเนี่ย
นกตัวเนี้ย เหรอ
มีสองตัว
เราเห็นบ่อยอะ มันไม่มีอะไรเป็นพิเศษอะ <laughs> ก็เลยไม่ได้สนใจมัน
มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อ่ะเนาะ
แต่เมื่อกี้อะที่เราทำได้เมื่อกี้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวลงไปด้วย เดี๋ยวลงมาด้วย
เอ๊ะ ไม่ใช่ตรงนี้นี่ ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไม่ใช่ นี่นี่มันท่อนไม้
นี่นี่ริมนี้ฝั่งนี้นะ จริงเมื่อกี้คือเห็นออกมาแบบเป็นสี่ก้อนสี่เหลี่ยมเลยอะ
ตรงไหนนะ เดี๋ยวเดินไปตั้งจุดสีเขียวแป๊บ
เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
อือฮึ เดินมาแล้ว มันจะมีจริงไหมเอ่ยไหนดูสิ
เสี่ยว เนี่ยอยู่ตรงนี้ เออ ตรงแถวนั้นแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝั่งขวาใช่ป่ะ ไม่ใช่เนี่ยมันนกหรือไก่
นั่นเหมือนไก่ นี่มันนก
นั่นมันร่วงแถวแถวตรงนี้แหละ ถ้าไม่มีก็คือไม่มีแหละ
เจอแต่วัชพืช
ถ้างั้นก็คงไม่ใช่อ่ะ
ใช่ แล้วก็ตกมาตายแบบอะไรเนี่ย ตกมาตายได้ไงก็ยังงงอยู่เลย
สรุปกลับเลยปะ
เรากลับกันเลยดีกว่า เรา เราเอาแร่ไทเทเนียมมาเผาแล้วเราจะอัปเกรดอุปกรณ์เรา
พา อืมโอเค
โดดลงมาเลย <laughs> ล้อเล่นไม่ต้องกระโดดลงมาหรอก
เอ้ย ทางลงอยู่นี่ เอ้ย
งง ทางลงอ่ะ
มันลงทางไหนอ่ะ
หึ
<laughs> จำไม่ได้อ่ะ
ทางนี้โดดลงเนี้ย ตามจุดสีเขียวมา ทางลงอยู่ตรงนั้นแหละ
จุดสีเขียวทางนี้ มืดแล้ว เออ มืดยัง
อืมอืม
นี่หรอ เอออาจจะตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดิน
เฮ้ย ไม่ใช่
มันเดินงี้ก็เสียวๆนะถึงแม้เราจะกดชิปก็ตามอ่ะเนาะ นี่ไงทางนี้จำได้แล้ว
ใช่
นี่ทางกลับเราอยู่ทางนี้ กดเอาชิปกดชิปออกเอาชิปออก
แป๊บนึง
ลอยข้างล่างนะ <laughs> เฮ้ยลงมาแบบรีบร้อนมันก็งี้แหละนะ
เราเสียวทุกคนต้องเข้าใจเราด้วย I believe I can fly อันนั้นน่าจะฐานเนาะ
อันอันนี้ลงตามน้ำใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ลงแบบรีบร้อนนะ
ไม่ลงหรอรีบร้อน เราปกติดี เรานอนกันไหม
อือฮึเรามีอะไรจะบอกทุกคนแล้วก็ตอนนี้เราก็มีเตียงเสือเนาะแบบพกพา
ถุงนอน
เราจะไม่เสียค่านี้ด้วยเสียค่าแบบพูดไงดีอะ เสียค่าแบบ เราเราจะไม่มาเกิดตรงนี้มากกว่า
พลังงาน
พูดอย่างนี้น่าจะง่ายกว่า เราจะไม่มาเกิดณจุดตรงนี้ แต่เราจะไปเกิดณจุดเตียงใหญ่
อืม ที่ที่เราทำไว้
มันเหมาะสำหรับการเดินทางไกล
แล้วจะบอกว่าเรานอนใต้น้ำได้ด้วย
ใช่ ทำให้ผู้ชมดูไหม
อ่ะปะลอง
ลงไปก่อนเลย ขอแปะ ขอสว่างในแถวนี้ก่อน
นี่นะทุกคน สมมติเราแบบวันกลางคืนเลยใช่ไหม เราก็นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ
แล้วเราก็ไม่เสียอากาศหายใจด้วย
ใช่ เพราะว่าจริงๆอะ ตรงเนี้ยคือเขาเรียกอะไรอะ เอาเหมือนเอาผ้ามาคลุมปิดหน้าไว้อะ
มันก็เหมือนเป็นถังอากาศออก่ซิเจนนะนะ
ใช เนี่ยเห็นปะมันจะแบบมีแอเรียตรงเนี้ยสีฟ้าๆแบบเป็นเป็นกรอบน้ำ
เฮ้ย อือฮึ ก็คือประมาณเป็นอากาศหายใจนั่นแหละ
ใช่ ทำอะไรอะ
ฮะ
ทำอะไรอะ
ปักไฟเพื่อความสว่าง
กลับบ้านกัน
อือฮึ แป๊บนึง เดี๋ยว monster เกิดแถวๆนี้ขอปักแป๊บนึง
เราจะขึ้นไปสร้างบ้านพักไว้ข้างบนเหรอ
บ้านพักข้างบน ไม่อะ ไม่เอาดีกว่านะ เรากลับไปเผาแร่ไทเทเนียมกันดีกว่า
งั้นกลับกลับไปก่อนนะ
อือฮึ เดี๋ยวตามกลับไป
เพราะจะพาผู้ชมไปดู เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ พืชผักที่เราปลูกเอาไว้แล้วเราก็ปลูกต้นพีชขยายพันธุ์ไว้เยอะมาก
อือฮึ
ฮึบ ลง โอ้มีเนื้อปลาเมื่อกี้เห็นแบบแวบ
นะ เดี๋ยวเราจะพาชมบ้านกันในการอัปเดตใหม่ของบ้านนะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ตัวเกมอัปเดตนะ หมายถึงอัปเดตบ้าน
เราจะถึงบ้านแล้วทุกคน เห็นต้นสีแดงๆนั้นไหม
นั่นแหละคือจุดมาร์คบ้านที่ดี
อันนั้นน่ะคือบ้านเราเอง เราเป็นคนปลูก
จุดมาร์คที่ดี มันเป็นจุดมาร์คที่ดีมาก
และต้นมันโตเร็วมาก
สูงมากด้วย
อันนี้เรามาคนละทางกันนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมืองที่เราเคยมาขุด
เป็น อี พี ที่สองในการลงเหมือง
ใช่ ตอนนี้นี่เราจะให้ทุกคนดู เราสร้างประตูไว้อย่างนี้ด้วย ไม่ให้ monster เข้าไป ทางกลับบ้านเราเอง
เราสร้างเอง <laughs> สร้างแล้ว
เราต้องเล็งดีๆอ่ะ รูมันเล็ก
ใช่
ปิด
ปิดด้วย ปิดด้วย
มีเออ เมื่อวานเนี้ยมาเดินมาทางเนี้ย ประตูเปิดไว้ด้วย ฝั่งนั้นอะ
เอาจริงเหรอ
จริง
ลืมปิดอะสิ
ทุกคนดูต้นดิ เราปลูกเชอร์รี่ไว้ตรงนี้ โอ๊ย
เราอยากแยกผลิตภัณฑ์มากเลยนะ แบบพวกไม้ก็ไว้กล่องหนึ่งเนี้ย
อืม เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวในอนาคตเราจะทำให้มันเป็นระเบียบมากกว่านี้
นี่ทุกคน ได้ อันนี้นะจะเป็นต้นเชอร์รี่ที่เราปลูกเอาไว้ นี่ทำทางไว้ด้วย แล้วก็มีทางเข้าตรงนี้เป็นไม้เห็นไหม
อือฮึ
นี่ต้นสี
นี่ก็คือเสาสัญญาณมาร์กนั่นเอง
เราเราปลูกพร้อมกันนะ ต้นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา แต่ฝั่งขวาคือโตสูงมาก
อีกฝั่งนี้ก็คือเตี้ยเตี้ย
ต้นเชอร์รี่นี้ก็ไม่ยอมโต เพราะว่าอุนจิเราหมดอะ
อือฮึ
แล้วก็อันนี้เป็นต้นพีช
อยากได้ไหมล่ะ ตอนนี้มีอยู่ห้าอัน
เอามาเอามา
อยู่ในกล่องเลย
อันนี้ก็จะเป็นเชอร์รี่ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ย
ทำไมตอนนี้เรายังไม่ได้เป็น
เนี่ย ห้าต้นเนี่ย
ทำไมตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นนักธนูเลย
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นพีชของเรา
<laughs> นั่นเอง
ใช่ ทุกคนดูดิ ต้น ต้นข้าวเราโตแล้วอะ แล้วก็แตงโมเราแบบเยอะมาก แต่ต้นกล้วยไม่โตเลย
ทำไมก็ไม่รู้
แต่เมื่อวานอะเราใส่อุนจิต้นเนี้ยไปเยอะมาก มันก็โตแล้วก็เลยเก็บผลผลิตมันใช่ไหม เสร็จปุ๊บมันก็คือไม่โตละ
พูดเลยว่าชุดกอหนังตอนนี้คือล้นโลกมากอะ
อันนี้เห็นไหม พีชเยอะมาก
ทุกคนเรามีอะไรจะบอก คือชุดเกาะเราตอนนี้ล้นโลกมาก
นี่ นี่นี่สวยไหมทุกคนลูกพีชน่ารักมาก เราชอบ ฮึบฮึบนี่
เก็บมาแล้วเราก็จะได้แบบต้นใหญ่เลย คือลูกใหญ่มาก เอาไหนอะ
นี่
นู่นไงโหกระเด็นไปไกลๆเนาะ
อยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นต้น เอ่อ แก้วมังกร นี่ เริ่มมีน้องดอกแดงๆละ
อือฮึ
แล้วก็ตรงนี้เราก็ปลูกเอาไว้เยอะมากนะ ไอ้ต้น อันนี้ก็ต้นพีชอีก
เดี๋ยวนะนี่เรามีเนื้ออยู่ห้าสิบเลยเหรอ
อันนี้จะเป็นต้นสีแดงเนี่ยเห็นปะ
ทำไมเรามีเนื้อเยอะจัง
เนื้ออะไร เนื้อหมูเหรอ
เนื้อไม่ใช่เนื้อหมู เนื้อเนี้ย เนื้อดิบอะที่เรากินแล้วมันจะได้เอือ
อ๋อ นี่นี่ อันเนี้ยเราเพิ่งปลูกเองนะเมื่อวาน เมื่อคืน ลูกออกละ นี่
ด้วยการ
แต่ลูกนี้ดีนะ
มันเหมือนเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม
ใช่
ค่านี้ด้วยนะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ อันนี้เราเก็บไปไปหลายลูกแล้วแหละต้นเนี้ย ตอนนี้น่าจะยังไม่ไม่โต เอ้ย เกิด
เราขึ้นไปทางด่าน
เกิดแล้วเกิดแล้ว เดี๋ยวนะ ขอเก็บพีชตรงนี้ก่อน
อือฮึเราลองขึ้นมาตรงด่านฟ้าแล้วมาส่องบ้านแล้วข้างบนจะสวยมาก
โอเคเดี๋ยวเราจะพา
ขึ้นชั้นด่านฟ้าเลย
ได้เลย
นี่อู้หน้าเป็นหน้าปกคลิปมากเลยเนี่ย
แคปแคป
เนี่ย ถ้าเรามองแต่ทางนี้สวยมาก มาลองมาดู
ว้า เทพอ่ะ ดูดีทุกคน เห็นแบบทุกอย่างเลยเอามารวมกันตรงนี้
เห็นเสาสัญญาณด้วยเห็นเสาสัญญาณด้วย
มีสองต้นเสาสัญญาณ <laughs> ทางซ้ายและทางขวา
เสาสัญญาณนี่คือเป็นจุดมาร์คบ้านเราที่ดีมาก
เอาปะแคปให้
อืม เดี๋ยวเราเข้าไปแคปเอาในคลิปตอนอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
นะ
อืม
เราชอบที่สุดคือต้นพีชอ้อแล้วเราจะอัปเดตทุกคนว่าหมาของเรากัดกันเองแล้วมันก็ตายไปแล้วทั้งสี่ตัว
ตายไปแล้ว เรา เลยใช่
ก็เลยเอองั้นเราก็ยังไม่ต้องเลี้ยงตอนนี้
เอ๊ะไม่นะน้องหมาไม่ดีเลยกัดกันทำไม ไว้หลังเราต้องแยกหมากันแล้วแหละ มันดื้ออะ
ใช่อ๋อทุกคนเราลืมไปว่าเราจะปลูกต้นอ้อยเดี๋ยวเราจะปลูกต้นอ้อยไว้ตรงนี้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขุดให้เดี๋ยวขุดให้
เรา
เดี๋ยวขุดให้มันเป็นริมน้ำเราจะได้วางอ้อยได้เยอะ
นี่ ตรงนี้ใช่ไหมอย่างนี้ปะ
ๆอือฮึ
อย่างนี้หรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ต้องพรวนไม่ต้องพรวนเราวางได้เลย
อ้าว วางได้เลยอย่างเงี้ยหรอ
อือฮึนั่นแหละวางไปเลย
ปักอย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่
ฮึบ
แป๊บหนึ่ง ขอขุดข้างบนให้ก่อน
ฮึบ
มันจะ
โอ้ย ตกใจเลย
ทำทำไปไปวางซ้อนอย่างนั้นล่ะ
เออต้นมันเลยยาวเลยอะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอ
เพราะว่าอ้อยมันหายากอยู่นะช่วงเนี้ยเอ้าเอาอีกแยะ กดผิดอะ
ไม่เป็นไรก็ทุบเอาไง ทุบเลย
ทุบได้เหรอ ทุบได้ใช่ปะ
เนี่ยทุบให้แล้วนะ
โอเค
เก็บเอาเลยแล้วก็ไปปลูกเพิ่ม
เก็บมาละ เก็บแล้วเก็บแล้ว
นี่ตรงตรงนี้ก็มาปลูกให้ได้
เราก็จะปลูกแถวๆนี้แหละ
ขุดดอกไม้เกี้ยวมังกรนั้นออกไปด้วยก็ได้นะ
เอาตรงนี้ออกปะเนี่ยตรงเนี้ยสามอันเนี้ย
ก็ขุดออกให้แล้ว
ไม่เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ เอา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 
จะได้เยอะๆไง
เราจะมีอ้อยก็มีข้อดีหลายอย่างอยู่นะ มันกินแล้วเพิ่มเลือดด้วย ขุดขุดไปเยอะๆ เราจะปลูกรอบตรงนี้นะ แล้วเราก็ในอนาคตเราแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราจะต้องเอาปลามาปล่อยให้ได้
ใช่เพราะว่าจริงๆตอนเนี้ยเราได้
เราได้ตาข่าย
มีมีเออ
เราทำตาข่ายได้แล้ว
ได้ตะไคร่ละ เออเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนี่ด้วย
อะไรหรอ
เออที่เป็น แหล่งปลา
มันเยอะ
บ่อปลาเยอะมากเนี่ยอยู่ตรงบ้านเองอะคือแบบ
ใกล้ๆแค่นี้เลยแต่ว่าทำไมไม่รู้ทำไมมันไม่มาเกิดตรงนี้นะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
หรือแบบ
ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีสักตัวเลยอะ
นะ จริงๆนะไม่
เดี๋ยวนะทุกคน
ว่าอาจจะเคยมีก็ได้แต่เราเอาไปฆ่าแล้วอะ
เอออาจจะ
ไม่ไม่เอาฆ่าดีกว่า เราต้องเรียกมันขาดอากาศหายใจตายเอง
เราขอไปเอาต้นอ้อยแป๊บนึง
<laughs> มันอาจจะโดนหมาอะไรงี้กินไปแล้วก็ได้ เราจะไม่บอกว่าเราฆ่ามัน
อืมใช่ใช่
<laughs> ไม่ดีไม่ดี
เดี๋ยวนะเราเอาต้นอ้อยมาหมดเลย เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมเคลียร์พื้นที่รอบๆเราก็จะไล่ปักทั้งหมดเลยตรงเนี้ย
น่ะ ใช่ แต่ว่าตอนนี้เราอ้อย อ้อยมีเหรอ
มีสิบสองต้นแค่นี้หมดละ
อ๋อ
แล้วมันจะขยายพันธุ์ใหญ่ขึ้นใช่ไหม
โอ้ น่าจะใหญ่ขึ้นนะ
น่าจะ
มัน มันใหญ่ขึ้นอยู่แล้ว
ชัวร์
ชัวร์
แล้วริมนี้ได้ปะริมนี้เราปลูกได้ปะ
ริมนี้ปลูกปลูกปลูกไม่ได้
ไม่ได้เหรอมันจะไม่ขึ้น
ไม่ได้ ใช่
อุ๊ยเอาอีกแยะ ทุกที่เลยอะ
ทุบทุบทุบเลย ไม่ไม่ต้องใช้ขวานก็ได้
เอาเหรอใช้มือได้เหรอ
มือ มือทุบเลยก็ได้
เก็บไปยังเนาะเก็บไปแล้วแหละ
เอ้า
เฮ้ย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 ไม่กินนะ ไม่ได้แค่กินนะ
อะไร
เมื่อกี้นี้ กดไงแล้วแบบโดนตรงนี้ได้ปะ
อ๋อ
ตรงนี้ได้ปะ
ตรงตรงตรงนั้นได้ได้มุมนั้นได้
ต้นสุดท้ายละ เอาไว้ริมนี้แหละ เมื่อกี้เราเห็นดินอยู่ใต้น้ำ
นี่เราจะทำทางให้มันเป็นสองบล็อกเพื่อที่ปลาจะได้ว่ายง่ายๆนี่ทางนี้ เราก็จะเป็นบ่อปล่อยปลา
เออเดี๋ยวพา ทุกคนเราปักทอยไว้ในนี้เพราะอะไรรู้ปะ monster มาเกิดเยอะมาก
มันเคยเกิดมาก่อนแล้วมันก็คือแบบอื้อหือสุดอะ
ใช่ เราเอาดินก่อนเพราะว่าเราจะขึ้นบ้านลำบากนะทุกคน
เราก็กระโดดเอาไง
ไม่เราไม่เก่งขนาดนั้น ทุกคนเราจะพาไปดูบ่อปลาอยู่แค่หลังบ้านตรงเนี้ยเนี่ย
ใกล้ๆเลย
เนี่ยถึงเลยอะ ดูดิ ปลาแบบ
เยอะมาก
เยอะมากอะ ว่ายลงไปให้ดู ดูดิ มีแบบหลายสีอะแล้วเวลาเราลงมานะปลาก็จะแบบ
หนีเรา
ไม่หนีด้วยนะเขาจะแบบมามาแบบดูเราว่าเอ๊ะอันนี้คือใคร
ทำอะไร มาทำอะไร
ใช่คือใคร
เออ
มาแอบดู
เราทำทางหน้าตกด้วยเป็นไง
ไหน ว้าอุ๊ยโทษที ไหนดูดิ สวยจุง
มันก็จะเป็นบ่อปลาของเราอะนะ
นี่นี่ ให้ดูรอบๆโอเค
ไป เราก็ปิดคลิปกันเลยนะ
โอเค
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Sunshine Power Channel ด้วย สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย